สวัสดีครับ โปรแกรม pqBot Game MirM เวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ เวอร์ชันตัวหลักนะครับ มาใช้เป็นเวอร์ชันสอง อัปเกรดใหญ่นะครับ ระบบการทำงานในการเลือกพลั่วนะครับ หากมีไอเทมอื่นอยู่ในกระเป๋านะครับ บอทสามารถทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้ามีไอเทมอื่นอยู่ในกระเป๋า เช่นแบบนี้นะครับ บอทจะทำงานไม่ได้นะครับ มันก็จะไปเปลี่ยนไอเทมพวกนี้แทนนะครับ อ่ะทำงานเป็นปกติไหม เดี๋ยวผมจะลองใส่พลั่วที่มันค่าพลังต่ำนะ แล้ว run บอทต่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะวิ่งไปหาพลั่วที่พร้อมใช้นะครับ มันจะแบ่งเป็นสองชุดคำสั่งนะครับ คือพลั่วรอยแดงก่อนนะครับ พลั่วรอยแดง แล้วก็พลั่วรอยแสงนะครับ มันจะใช้พลั่วรอยแดงให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยไปใช้พลั่วรอยแสงนะครับ พลั่วขาวก่อนแล้วค่อยใช้พลั่วเขียวนั่นเองนะครับ อัปเดตข้อต่อไปนะครับ หากต่อสู้อยู่อย่างจอนี้นะครับ ผมให้บอทมันต่อสู้นะครับ ฟาร์มเก็บเลเวล ถ้าจอนี้นะครับ จอที่ต่อสู้อยู่ มันมีของต้องซ่อม บอทมันจะไม่ตรวจสอบนะครับ ไม่ตรวจสอบสถานะของของไอเทมนะครับ ก็คือมันจะฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆ เท่าที่ผม test ดูมันก็อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับเนี่ย ค่าพลังอะไรต่างๆ มันก็ยังยังพอไปได้อยู่นะครับเนี่ย มันไม่ลดมากเนาะเวลาเรามาฟาร์มเลเวลนะครับ อัปเดตข้อต่อไปนะครับ แก้บั๊กเวลาเข้า map หุบเขาอสรพิษลี้ลับ แล้วมันกดไม่ตรงนะครับ อันนี้ก็มีสมาชิกแจ้งมานะครับ แก้ให้เรียบร้อยนะครับ อัปเดตข้อต่อไปนะครับ แก้บั๊กเวลาวาร์ปกลับเมืองไปซ่อมของนะครับ แล้ว เอ็น พี ซี โหลดช้านะครับ อ่า ก็คือบอทมันวาร์ปตัวละครกลับไปแล้ว แต่ เอ็น พี ซี ยังไม่มานะครับ แล้วบอทมันเริ่มคลิกแล้วนะครับ อ่า อันนี้แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ข้อต่อไปนะครับ แก้บั๊กวาร์ปไปฟาร์มและเกมโหลดช้า ข้อต่อไปนะครับ แก้บั๊กแคปทรัพย์สินไม่ครบจอ ก่อนหน้านี้มันจะแคปแค่จอหนึ่งหรือจอสองนะครับ เมื่อมันครบเวลาอันนี้นะครับ แคปทรัพย์สินครั้งต่อไปนะครับ อันนี้ก็แก้เรียบร้อยนะครับ มันจะไล่แคปทีละจอเลยนะครับผม เวอร์ชันนี้เสร็จมานานหลายวันแล้วนะครับ แต่อยู่ในขั้นตอน test นะครับ ก็อันนี้ผม run ยาวเลยหลายวันเลย มันก็ปกติเนาะ ใครที่ต้องการให้มีตรงไหนเสริมเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเวอร์ชันหน้าจะมีตัวเข้า map เขียวนะครับ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งขอมาเหมือนกันนะครับ เข้า map เขียวให้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้เวลาเรามาฟาร์ม อ่า อย่างจอนี้อ่ะ จอที่สอง เรามาฟาร์ม ปกติมันจะเลือกตรงนี้ใช่ไหมจุดหนึ่งจุดสอง ต่อไปนะครับ มันจะสามารถเลือกได้แล้วว่าจะมาฟาร์ม หรือว่าจะมาตี monster นะครับ อ่า แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่จะปล่อยในเวอร์ชั่นถัดไปก็คือ quest บอทจะกดเข้ารับ quest ให้ได้นะครับ แต่ก็อาจจะต้องปล่อยเวอร์ชั่น map เขียวกับ ตัวเลือก monster ก่อนนะครับ ไปทีละฟังก์ชันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ